อันนี้ก็เป็นชุดสาธิตชุดการเรียนรู้สำหรับนักเรียนว่าระบบผลิตโซลาร์เซลล์ที่เราทำ ทำไปใช้งานเนี่ยมีระบบอะไรบ้างระบบ ดี ซี สิบสอง โวลต์ฝั่งข้างบนเนี้ยแล้วก็ระบบ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ข้างล่างเนี้ยเวลาเราต้องการใช้จะต้องผ่านอะไรบ้างจากแผ่นโซลาร์เซลล์ ผ่านเข้ามาที่เบรกเกอร์ที่ตัดวงจรแล้วก็มาเข้าที่การชาร์จผ่าน control charge แล้วก็การนำออกมาใช้มาใช้กับหลอดไฟระบบ สิบสอง โวลต์ ตอนนี้เราใช้กับ หลอดไฟฟ้าแล้วก็ใช้กับพัดลม สิบสอง โวลต์ อันนี้ก็การเปิด เปิด เปิด ปิด ตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดพัดลม แต่ว่า ตัวที่เพิ่มขึ้นมาในระบบ สิบสอง โวลต์ ดี ซี สิบสอง โวลต์ ก็คือการใช้แอปพลิเคชันมาช่วย อย่างเช่นว่าตอนนี้ เราต้องการจะเปิดพัดลม แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้พัดลม เราสามารถที่จะ สร้างแอปขึ้นมาแล้วก็เปิด อันนี้ชื่อบ้านบ้านกินแดด โซลาร์เซลล์บ้านกินแดด บ้านกินแดด อย่างเช่นว่าเราต้องการจะเปิดอะไรล่ะเนี่ย เปิดหลอดไฟเนี้ย เราก็กดปุ่มมันก็จะเปิดให้ทันทีแล้วก็ปิด หรือเราจะต้องการจะเปิดพัดลมเนี่ยพัดลมตัวนี้ก็เป็นการใช้แอปพลิเคชันตัวนี้มาเปิดพัดลม การเชื่อมต่อของระบบเนี้ย จะเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi แล้วก็เชื่อมต่อแผ่นผ่านเข้ากับบอร์ด บอร์ด ไอ โอ ที เขาเรียกว่า Internet of Things ตัวเนี้ยจะเชื่อมต่อกับบอร์ดตัวนี้เพื่อจะมาสั่งเปิดรีเลย์ในนี้จะมาเปิดไฟจ่ายไฟให้กับหลอดไฟแล้วก็พัดลม เราจะเปิดอะไรก็ได้ เราจะเปิดที่ไหนก็ได้ ตัวนี้ขอให้เชื่อมต่อเน็ตอย่างเดียวเขาเรียกว่า Internet of Things การเชื่อมต่อสรรพสิ่งเข้ากับร่วมร่วมกันด้วยอินเทอร์เน็ต ส่วนข้างล่างนี้จะเป็น บอร์ดเดียวนี้จะออกไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้ จากแผ่นลงมาเข้าแบตเตอรี่ จากแบตเตอรี่มาเข้า input ของฝั่ง อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ pure sine สิบสอง โวลต์ ห้าร้อย วัตต์ พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ เราสามารถที่จะเปิด เปิดให้มันทำงานได้ทันที เปิดทำงานขึ้นมาตัวนี้ฝั่ง output มัน ตอนนี้เราเสียบปลั๊กไว้ แล้วก็มาใช้กับอุปกรณ์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ พัดลมตัวนี้ จะเปิดได้ทันที นี่คือคือการนำไปใช้ ใช้เป็นสื่อการสอน แต่ว่าแต่ว่าใช้งานได้จริง ซึ่งก็ ทำให้ เด็กได้เห็นภาพ หรือว่าคนที่มาดูงานได้เห็นภาพมากขึ้น นี่ก็ถอดปลั๊ก การใช้ไฟหลอดนี้สองร้อยยี่สิบโวลต์ เปิดแล้วมันก็จะไม่ติด เพราะว่าตัวนี้เราใช้ระบบเซ็นเซอร์แสงการเปิดปิดสวิตช์ photo switch เปิดไว้ให้พอมืดปุ๊บ photo switch ตัวนี้จะทำงานพอพอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บ ไฟยังไม่ยังไม่ทำงาน ต้องรอให้มืดก่อนพอเรามืดปุ๊บเนี่ยเราเราทำให้มันมืดจำลองการมืดพอไม่มีแสงปุ๊บเนี่ยหลอดไฟถึงจะทำงาน พอสว่างขึ้นมาแล้ว ไฟก็จะดับ ซึ่งมันเป็นการทำงานของ photo switch หรือว่าสวิตช์แสง พอมืดมืดมืดอีกทีไฟก็จะจะสว่างขึ้นมาใหม่ ตกวันใหม่ขึ้นมาสว่าง หรือว่าเราจะปิดทีนี้ก็ได้ทีนี้ เราจะปิดทีนี้ก็ได้หรือเราจะเปิดอีกก็ได้ เราอยากจะเปิดจะปิดแต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เราเป็นการ ทำสวิตช์สองตัวพร้อมกัน ก็เป็นอีกสื่อการเรียนรู้หนึ่งสำหรับเด็กๆพวกนี้ก็จะ อยู่ในบอร์ดเดียว